เฮ้ยแต่มีเพื่อนเป็นหมอมันดีนะเว้ย
ดีดิ
มีเฮียอะไรทักหา
เออ
เฮ้ยเพื่อนกูเป็น
ไอ้เพื่อน
ไอ้เพื่อนกูกูไอไปเล่นนี่จะตายเพื่อนนี่ ไอ้เหี้ยโคตรเชี่ย
แล้ว
กูจะตายไปเพื่อน
แล้วกูก็ตอบว่ามึงเป็นมะเร็งเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมากกันนะ
เอา
ชื่อกูอ่ะที่มึงเห็นว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเพราะกูใช้อักษรพิเศษ
เออ
มันมีมันมันมีความหมายว่าอะไรเทียมทานเว้ย
เฮดชื่อกูก็มีความหมายเหมือนกันเพื่อน
รัก
ดูดิ
รักอย่างมีสติ
สี่เหลี่ยม
เอ้ยชิบหายแล้วมันได้ปืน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 
น็อกน็อกเพื่อนน็อกเพื่อน
มันได้ปืน
เอาปืนมาเอาปืนมาเอาปืนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเอา เจ็บเจ็บเจ็บเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สัตว์แดด ไอเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยผม เอาวิ่ง
โอ้ยอีกนิดเดียวนิด
โดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก
เดียวเลือดเลือดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพื่อน
เออ
สวยสวยสวย
ไอเจเออเอาเอากูดึงให้กูดึงให้
ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลย อามจริงเหรอ
เออเออมาดิ มาดิ
Care package coming down. Not today.
กูกูดึงไว้เฮ้ยโอม
เฮ้ยกูจะไปเดินปิดประตูไอ้เหี้ย
อุ้ยยี่หลังมาไอ้ตอนนี้
โอ้โหล้อมรอบล้อมรอบล้อมรอบ
เออดูปืนกูดีปืนกู
ล้อมหลังล้อมหลัง
ไอ้เหี้ยกระตุกชิบหายเลย
เฮ้ยโอ้โหนี่ชอบอย่างนี้นะ
กากกว่าปืนไอ้เหี้ยนั่นอีก
ปานุปานุปานุ
Firing. Reloading.
ต่อฟ้าตัวหนึ่งเอาอะ
เฮ้ยโอ้ใช้ไม่ได้ว่ะ มีลำกล้องนะ
แล้วก็
เจ็บเจ็บเจ็ดสิบห้า
ตายน็อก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 
สวย
โอ้ยเจ็บ
อยู่ข้างล่างเหรอ
มามาดันกูมาดันกู
เฮ้ยมันไปทางนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ยิน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
สวย
สวย
เจแต่นะแต่นะ
เจ๊แต่แต่
ไอ้เจมันช้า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 
แต่เอ้ยมามา
โอ้ยเหี้ย
ไม่ทันไม่ทัน
เหี้ยละ เหี้ยละ
ไม่ทัน
อีกนะไอ้สัตว์
จะได้ปะได้ชัวร์
ถ้ามึงได้กูโกรธเลยอะ
อุ้ยม่วงสองอันว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยกูทองกูทองกูทองตอนเฮียเจจามาตกใจหมดเลยเฮีย อะไรอ่ะของ
เหี้ย
ของอะไรอัลเตอร์กูเรียกอัลเตอร์มั้งไอ้สัตว์
เอาจริงนะ อันนี้จริงจังนะ
จริงจัง
กูเรียกองค์ professor แป๊บ
ไอ้เฮียอะไรกันนะ What the fuck
เอาเอาเอางูฉกคอละไอ้เจ๊
โอ้ยเหี้ย โดนกูกัดไอ้เหี้ย
งูฉกคอละ
เว้ย
ได้แบบอยู่ๆเห็นได้เห็นไอ้เหี้ยเจเงียบๆไปนะไม่ใช่ไอ้สัตว์โอ้ยอันนี้หมาปะเนี่ยไอ้สัตว์
เออ เออ
เสือสมิงไอ้เหี้ย
กูเห็นเส้นแปลกๆมีคนสแกน
ก๋วยเตี๋ยวเรือป่ะ
เอ้ยนั่น
มีคนสแกนบนนี่ไง
Listen up, I'm getting shot at.
อามกูให้กูรู้มึงอยากได้
We're not all in the ring.
เออกูไม่ได้ใช้การโบแล้วเพื่อนคือกูไม่ได้ใช้การอะวันเนี้ยมึงเอาไปทิ้งกันก็ได้นะ
เชื่อ
ก็แตกก็แตกขาดขาดขาดก็แตก
โอ้ย มัน
เฮ้ยโอม ตรงกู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 โอมข้างบนข้างบนข้างบน
อ้าว ฮะ
ตรงกูกูได้เสียง
อ๋อไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้โหที่จะเยอะมาก
ลงลงมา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 กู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 วางให้แล้วกูวางแล้วกูวางแล้ว
หนีอ่ะ
ไอ้เหี้ยวับวับโคตรนานเลยแบบ
Just you and me left.
ไม่ได้ไว้เฮ้ยเอ้ยอะไรใครเอ้ยมันชุบเพื่อนนี่ข้างหน้ามึงเลย
โอ้ มึงชุบกูอย่างนี้เลยเหรอ พ่อมึงอะเฮียแล้ว
นี่อ่ะเหี้ย
โอ้โหเฮียกล่อง energy กูไม่อยากใช้เลยปะ
หน้าเราไอ้เหี้ยข้างหน้าเรา
เฮ้ยเฮียแม่มึงอะ
กูแตกกูแตก กูแตก
กูกูมีพุ่งเหลาเว้ยกูมี
โอ้ปืนกูอะ
skill พุ่งเหลา
ปืนกูไม่มีเลยว่ะโอม
เต็มเลย
กูมีระเบิดเพื่อน
กูมีปืนพกเพื่อน เย็ดแม่แห่ปืนโกงค่ะ
เอาไหวเพื่อน
กูตาย กูตาย
เอามึงตายคือไม่มีปืนเลยนะ
เฮ้ยไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตาย
ตายคือไม่มีปืน
อยู่ให้อ่ะซัพพอร์ต
วิ่งหาปืนอยู่เพื่อนอย่าเพิ่งตายกันนะเพื่อน
เดี๋ยวกูตายนะเพื่อนกูปาระเบิดดักหน้าให้อ่ะ โอ้ยเจ็บแล้วอามโดนบ้านเจ็บหนึ่งตัว
เออน็อกไอ้เหี้ย
บนบ้านมีหนึ่งตัว
ได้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 
มันจะฮิวอยู่
น็อกนะเพื่อน
ตรงกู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 
ไว้
โดน
รอดมารอดมา
เออหนีกันมาเลย
เออ no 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 no
เฮียมันไกลยังวะ
มัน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 วาร์ปไปนู่นแล้ว
น็อกน็อกอีกตัวน็อกอีกตัวมีเพื่อนเพื่อนมันจะลงมาเพื่อนมันจะลงมา
สวยอมสวย นี่ไงลงลงมามาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ตาย
ตาย
สวยเพื่อน
เฮ้ยเสียงเสียงคนเดิน นั่นไงมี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  กรอบม่วงกรอบม่วง
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียวบัตรเท้าบัตรเท้าบัตรเท้า เข้ามาเยอะแล้ว
ก็แตกแล้วประทับก็แตกแล้วจะช้าก็ช้านะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
เราแตกตัวนึงเจ็บมาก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 
ไม่เชื่อเอ้ย
ดันได้ปะ
ที่ไหนโอม
ว่าเหรอเจเจเจลงมาซ้ายซ้ายซ้ายมือมึงอะซ้ายมือมึง
โอ๊ยไม่ไหวว่ะเจตายหน่อย ไอ้เจมันดันนะ
โอ้โหเหี้ยแม่งมาเป็นตีเลย
โอ๊ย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  ระวังก่อน
หนึ่งกลัวแม่งได้กูบอกเลย เล่นในโดน ไม่โดนว่ะ
น็อกน็อกน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
สวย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 
โดนปะ
ไม่โดนเนี่ย
เฮ้ยข้าง
ตายตายหมด
สวย
ไปหมดหมดหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยปืนอะไรวะ
อมอมข้างกูอมข้างกู
อุ้ยยี่ข้างไปไหนอ่ะ โอ้ยเยี่ยงบนไอ้สัส
มันมีสองสามตัวอ๋อมันคือตี้เดียว
เย็ดไม่ เกาะแดงเกาะม่วงกันเลยว่ะ
มันคือตี้เดียวกันมันมันลงมันลงมาหาเลย
นี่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 เดียวเดียวเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ลุมลุมเลยเลย หล่อหล่อ หล่อ เล่นปืนเหรอ
ลงมาทำไมอะ
มาคนเดียวไอ้สัส
มาคนเดียวเดี๋ยวเพิ่งคุณไปชื่อไปเหี้ย
เดียว
ใจเย็นนะมันยังไม่เจ็บเลยเฮีย
ไม่ไหวเลยเหี้ยช่อง
เฮ้ยเฮ้ย
มีแต่กูที่เจ็บกันเองนะ
อืมใช่
ใช่เหรอมาเอามาว่ากูเจ็บอย่างเดียวนะ
ก็แตกตัวหนึ่งก่อนก็แตกตัวหนึ่งก่อนขาว
ผมมันมีแต่ทนายกันน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
กูวิ่งแม้ไม่ลำกล้องยิงไม่โดนเลย
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยเถอะ ข้างล่างอ่ะ
เออ ตัวทำยัง สวย
เวยอะไรสัตว์ นี่ไงเฮียคุยอะไรมึงอ่ะมาดิมึงมาไม้หมดไม้หมด
เฮ้ยตรงกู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 
เนี่ยอยู่นี่นี่
โอเคสวย
แตกแตกหมด
ตัวเฮียอะไร
สวย
ที่หมดที่
กันไอสัตว์
That entire squad's gone bye-bye.
ที่เดียวกันปะเนี่ยไอ้เฮีย
มามาเจอเดียวกันเดียวกันเดียวกัน
ที่ที่เดียวกันหมด
Beginning ring countdown.
สวยยาวเยอะ
เอ้า
เฮ้ยเพื่อนกูแตกเพื่อนกูแตก ไอ้เพื่อนกูแตก
ไอ้เหี้ยสไลด์เพลินเลย
เพื่อน
ไอโอมเอ้
เพื่อน
ย
โอ้โหเหี้ยละลีละลีทันใจอ่ะลีทันใจอ่ะไอ้สัส
ไอโอ
Restock.
ไอ้เหี้ยเรื่องลีทันใจอ่ะไอ้เหี้ย
มึงรู้ป่ะว่าตอนแรกอ่ะไอตอนไอ
ไอ้เหี้ยกูแตก
ไอตอนแรกกูกูเดินมาตรงนี้ไปกูเห็นแล้วเว้ยว่ามันมีแบบที่ตกแน่กูเลยหันกลับไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมีคนตก
Sixty and the ring's close by.
กองกองยังอยู่นะ
เฮ้ยเราหาพื้นที่ก่อนเราเราหาพื้นที่ก่อน
โอมมึงตามไว้กันนะไอโอมเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่กูมาเช็คมือนี้ก่อน
กูวางจำไว้ฮะที่เหลือตามมาด้วย